ครับมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ หมายที่เราเคยมาดักหนูเนาะครับ เป็นนาร้าง ฝนก็ตกครับ ครับ ฝนก็ตกแรงหลาย ตกยามมื้อเช้า มาจากขายของครับ ครับเบิ่ง ของเต็มรถเลยครับฝนตก ของก็บ่ได้ขาย ตกก็มาตกยามมื้อเช้าครับ ครับ ตกยามมื้อเช้าก็ งานเข้าเลยครับ ก็ขาดทุนไปอะครับมื้อน่ะเพราะว่าบ่มี คนออกมาซื้อครับเข้าก่อสร้างก็บ่ได้ ครับ ก็ รอฝน2 ชั่วโมงแล้วนะครับรอให้มันเซา ฝนก็บ่เซานะครับ จำเป็นเลยต้อง ได้ตากฝนกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่า อยู่กับ โอ้ครับนกเป็ด ถ่ายนกเป็ดให้เบิ่งครับ โอ้ครับ เดี๋ยวเด้อ ครับพ่อเห็นบ่ เห็นบ่พ่อครับบินไปแล้ว โอ้นกเป็ด มันมาเล่นน้ำนะครับมัน ไฮ่นาน้ำมัน พ่อครับนกเป็ดเด้น่ะบินอยู่หั่นน่ะ ไฮ่นาน้ำมันโหงเต็มแล้วนะครับตอนนี้นกเป็ดมันเข้ามาอยู่ มาเล่นน้ำ ก็บ่ได้เอาขากล้องมาเนาะครับ นี่เอามือจับ ขายของก็ขายบ่ได้ครับทั้ง โควิดก็เพราะโควิดครับฝนก็เพราะฝนครับโอ้ช่วงนี้ลำบากเลยครับ ตากฝนกลับบ้าน เมื่อวานนั่นก็เฮ็ดคลิปตีปลาให้เบิ่งเนาะครับ หนูก็คือดักบ่ได้ดอก ช่วงน่ะฝนก็ตกได้ตกดีครับ บ่ตกมื้อนั้นละมื้อมาท้ามาดักแล้วก็หลังมาก็ตกครับ หม่องไปตีปลาเมื่อวานนั่นก็พ้อขวยหนูมีแต่ขวยใหญ่ๆครับ จักมื้อใดว่าสิได้ไปใส่ก็ได้ ฝนก็ตก ขายของก็ขายบ่ได้ บรรยากาศครับ ป่าบัว ป่าบัวข้างทางครับ นี่ก็บ่ได้แล่นไปนำถนนใหญ่นำเขาดอกครับ เพราะว่าลัดมาบ้านก็มาเส้นนี้แล้วครับ โอ้ ลูกนกเป็ด เห็นบ่ครับ โอ้ นกเป็ดหลายแล้วครับ มุดน้ำแล้ว เห็นเขามุดน้ำแล้วครับ มุดน้ำแล้ว โอ้ ตัวหนึ่งอยู่ไกลๆครับ นั่นๆ ขึ้นมาแล้วครับ แนมเบิ่งดีๆเด้อครับน่ะ ลอยน้ำอยู่ ลูกนกเป็ด ตัวหนึ่งก็อยู่พู้นนะครับ อยู่ไกล ที่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เด้อครับ ผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามให้นะครับ เพราะเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็เรื่องราว มันเว้าเรื่องราวให้ฟังครับ ขายของก็ขายบ่ได้แล้วครับ เทวดาบ่เป็นใจ <laughs> ฝนบ่เป็นใจครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้